โอ้แข็งไปไหมเนี่ย รถจะพังเปล่าเนี่ย มีลูกระนาดนิ่มๆมันคงดีเนาะ ทำอะไรกันอะ
เรากำลังทดลองนอนนิวโตเนียนอะ
นอนนิวโทเนียนเป็นลักษณะการไหลของของไหลที่ไม่เป็นไปตามสันนิษฐานของนิวตัน คุณสมบัติเฉพาะคือ เป็นของไหลที่มีค่าความหนืดเปลี่ยนไปตามอัตราเร็ว
เออเมื่อกี้อะเราไปขับรถผ่านลูกระนาดมาแข็งมาก แบบรถโดดเลยรถกระเด้งเลยอะ เจ็บตูดมาก ไอเนี่ยมันนุ่มดีเราไปทำ ลูกระนาดกันไหม
ลองดูไหมล่ะ
โอเคได้
ขั้นตอนที่ 1 ใส่แป้งมันลงไปในกะละมังแล้วเติมน้ำ จากนั้นทำการผสมแป้งมันและน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วลองเช็คดูว่าอยู่ในสภาวะนอนนิวโทเนียนแล้วหรือยัง ทำวัสดุภายนอกเพื่อจำลองการทำเนินชะลอความเร็ว นำนอนนิวโทเนียนที่ทำไว้ใส่ในวัสดุที่เตรียมไว้แล้วปิดให้สนิท